สวัสดีครับทุกคน ไม่ได้เจอกันนานนะครับ ผม Oz Bangkokhooker ก็ยังอยู่นี่แหละ แค่หลังๆ ผมยุ่งกับการเลี้ยงครอบครัว แล้วนอกจากนั้น ผมและซูซี่ก็กำลังซ่อมบ้านไทยริมน้ำอยู่ เลยช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาออกมาตกปลาสักเท่าไหร่ แต่ผมก็ยังมีอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ผมรับประกันเลยว่าเพื่อนๆทางช่องนี้จะต้องถูกใจแน่นอน
บ่อซ้ายนี้นะครับ เราก็เพิ่งวิทน้ำออกไปหมดนะฮะ แล้วน้ำที่เราวิทออกไปเนี่ยส่วนมากเราก็วิทเข้าไปในบ่อขวา บ่อซ้ายและบ่อขวาเนี่ยความลึกอยู่แค่ประมาณเมตรกว่าๆเองนะครับ เลยในอีกประมาณสักสองสัปดาห์ เราก็จะตากน้ำให้แห้ง แล้วขยับดินให้เป็นบ่อลักษณะตกปลานะครับ ส่วนบ่อขวานี้เราก็จะเลี้ยงปลาช่อนไปก่อนนะครับ ผมก็ได้ลงปลาช่อนไว้ หนึ่งพัน ตัวนะครับ วันนี้นะครับเราก็ได้กลับมาอีกแล้วนะครับ พร้อมเจ้าเหยื่อซาเช่จากค่าย RipRoy นะครับ วันนี้ก็จะลองมาเคาะสภาพน้ำดูนะครับว่าเราจะได้ปลาช่อนสักกี่ตัว นี่เรามาถึงค่อนข้างสายหน่อยนะครับ ประมาณ เก้าโมงสี่สิบ ได้แล้วนะฮะตอนนี้ ความจริงก็อยากจะมาเช้ากว่านี้ แต่ต้องส่งลูกไปเรียนนะครับ เลยมาสายหน่อยนะครับ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับ โชคดีมากๆที่วันนี้มีเมฆปกคลุมนะครับทำให้เราสามารถตกปลาได้อย่างสบายนะครับ ไม่ต้องร้อนเกินไปนะครับ ดูเห็นมีน้ำนิดเดียวนะครับ แต่ความจริงในร่องนี้เนี่ยมีปลาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วเราจำเป็นต้องย้ายปลาจากตรงนี้ไปตรงโน้นนะครับ บ่อซ้ายไปบ่อขวา เนื่องจากว่าตอนเขาเริ่มถมดินแล้วพวกนี้ปุ๊บเนี่ยปลาพวกนี้ก็จะโดนขยับแล้วตายหมดนะครับ เลยอะไรที่เราสามารถตกขึ้นมาได้เนี่ยก็จะเป็นการช่วยชีวิตปลาตัวนี้ เอามันจากบ่อซ้ายไปบ่อขวาครับ โอ้ได้กับปลาขึ้นเต็มเลย โอเคครับ ไปไปช่วยปลากันดีกว่าครับ
อุ้ยน่าจะขึ้นเออเดินเนียนๆ เพราะมันจิบอย่างนั้นแสดงว่ามันระแวงอยู่อะไซส์เป็นโลอะกัดปะน่ะเมื่อกี้เมื่อกี้
มาตายวันนี้ด้วย นี่ไงช่อนน้อยๆของเราที่เราเลี้ยงอยู่ ดีครับดีครับ โอ้โหกัดเหยื่อซาเช่นะครับ เหยื่อขาดไปแล้ว แต่ช่อนยังอยู่
สบายใจ
สบายใจหน่อย โอเคครับ
ครับ
พอลากช้าๆไม่กัดนะ แต่พอกระตุกกลับมาเนี่ยคว้าใส่เลยครับก็แสดงว่าเนี่ยมันกำลังรอกินอาการอย่างนั้นอยู่
คว้าเลย
น่าจะได้แล้ว ได้แล้ว
อืม fish on วู้ฮู
ครับ
้
นี่ไงครับน้องช่อนที่เราเลี้ยงอยู่
อุ้ยปลา นี่ปลาใหม่แน่นอน
ปลาใหม่แน่นอนนี่ครับผมแต่แต่น้องช่อน
ดูสิ
อ่า โอเคก็ประมาณสามสิบ เอ็ดเซนนะฮะตอนนี้ ยาวสามสิบเอ็ดเซน
ไปฝั่งนู้น
นี่ครับน้องช่อนเราตอนนี้ยาวสามสิบเอ็ดเซนนะครับ แต้ว
โอเค
โอเคเลยครับโอเคเลยก็พอมันโตกว่านี้เนี่ยพอมันไซส์โลกว่าก็ได้สักสี่สิบห้านะฮะสักสี่สิบห้าถึงห้าสิบห้าแต่ตอนนี้ยังตัวเล็กๆเดียวนะครับนี่ครับผมน้องช่อนเราโอ
อืม
เคครับปล่อยกลับไปได้ขอบคุณที่กัดเราวันนี้โอ้
เห็นการเติบโตของมันก็โอเคแล้วเนาะ
happy แล้ว happy แล้วได้เห็นว่ามันโต
จากตัวเท่านิ้วชี้อ่ะ
อืมอืม
อืม
ตอนได้มาได้แค่นี้ตอนได้มา
นิ้วชี้นิ้วชี้เลยใช่ประมาณนี้เลย
ขนาดนี้เนาะ แล้วตอนได้มานะครับก็ประมาณสักสิบสิบเอ็ดเซนนะครับสิบเอ็ดสิบสองเซนนะครับแล้วตอนนี้ก็ยาวสามสิบกว่าเซนก็บอกได้เลยเป็น
เออ ใช่
ความรู้สึกที่
ฟู
ภูมิใจมากๆ
โอเค
หลังจากนั้นผมก็ตกปลาอีกสักนิด โดนปลาเล็กกัด แต่ไม่สามารถเอามันขึ้นได้ สุดท้ายก็ดันไปได้ปลาใหญ่ ก่อนกลับบ้าน
อะไรครับเนี่ย
นี่ครับปลาช่อนที่ผมเลี้ยงไว้ครับเหลือตัวนี้ไซส์ไม่น่าใช่แล้วนี่น่าจะใช้
โอ้โห อันนี้ปลาเก่า
ปลาเก่าครับนี่ปลาเก่าครับเดี๋ยวเราหาวิธีเอาปลาตัวนี้ขึ้นมาได้ง่ายหน่อยครับ
ปลาเก่าแน่นอน นะ
สเลยเลย เจ้าช่อนน้อยที่เราได้มานะครับดูตีด้วยเหยื่อแฟลชเชอร์สีขาวนะครับสั่งซื้อได้ทางร้าน Bangkokhooker Shop นะครับดูโอ้ปลาสมบูรณ์แบบมากนะครับ ก็นี่น่าจะเป็นปลาเก่าที่ อยู่นะครับส่วนปลาที่ปล่อยไปเนี่ยยังเล็กกว่านี้เยอะนะฮะเลยผมว่าไซส์เนี่ยเริ่มมันแล้วแต่ผมว่าเรารอให้ตัวไซส์เล็กโตเป็นไซส์อย่างนี้สักให้หมดก่อนนี่ครับเต็มมือจริงนะครับตัวนี้โอ้โหเนื้อแน่นเลย อุดมสมบูรณ์ครับผม
ปลาโล
ปลาโลครับไม่ใช่ปลาโลมานะ
<laughs>
โอเคครับกลับไปโตหน่อยนะจ๊ะลูก
สบายใจ
สบายใจแค่ไม่ได้ตอน
ตอนถ่ายจริงๆ
ลำบาก
<laughs> คัด